น้ำหนักบรรทุก สาม ตัน น้ำมันอยู่ขีดกลาง วิ่งไปฉะเชิงเทราไปดูกันนะครับว่าจะน้ำมันจะเหลือกี่ขีดนะครับ บรรทุกหนักสามตัน
แล้วว่าการกินน้ำมัน
วันนี้วันแรกที่เราวิ่งงานนะครับ ก็บรรทุกน้ำหนัก สาม ตันนะครับ เป็นเกี่ยวกับพวกเม็ดพลาสติกนะครับ น้ำหนัก สาม ตันนะครับ รถ ห้าจุดห้า เมตร มันดูว่าเติมน้ำมันไปขีดกลาง เราจะกินน้ำมันเหลือประมาณกี่ขีดนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดู หกร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลนะครับ ที่เราเริ่มต้น ตอนนี้รถติดมากนะครับ ตรงทางข้ามทางรถไฟ นี่เดินทางมาถึงแปดริ้วแล้วนะครับ แล้วก็จอดเรียบร้อยนะครับ นี่ครับน้ำมันที่เหลือ หายไปครึ่งขีดนะครับ จากขีดกลางลดลงไปครึ่งขีด ครับสำหรับภาพนี้ก็คือ อ่าระยะทางหลังจากวิ่งงานนะครับ แรกก็คือเราเข็มไมล์อยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะครับ หลังวิ่งงานเสร็จเข็มไมล์อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ส่วนเข็มน้ำมันก่อนจะอยู่ตรงกลางนะครับ หลังจากวิ่งงานเสร็จก็จะอยู่ขีดแรกนะครับรวมแล้วระยะทางวันนี้วิ่งไป เก้าสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ กินน้ำมันไปหนึ่งขีดนะครับ ข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Isuzu เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งเก้าศูนย์ นะทดสอบการวิ่ง ตอนไปก็จะบรรทุก สาม ตัน ตอนกลับก็จะบรรทุกประมาณ ร้อย สองร้อย โลนะครับ โอเคครับผม ข้อมูลก็ประมาณนี้จบคลิปครับ สวัสดีครับ